อีสันดานหมานะฮะ อีควายมึงเอ้ย อีนาหมา อีเหี้ยอีสัตว์อีสันดานมันนามาเกิดเป็นคนลาวมันเสียศาสตร์หมามันเสียศาสตร์ลาว นามันจะเกิดเป็นลูกหมามันจังบ่
Bass in your face.
What the hell is going on down there?